เกลียวคลื่นที่ซัดสู่ชายฝั่ง สร้างมนต์เสน่ห์และสีสันดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนชายหาดบางแสนไม่เคยขาด แต่สำหรับที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพา ทุกเกลียวคลื่นที่พัดเข้ามา หมายถึงความผูกพันระหว่างครูกับลูกศิษย์ พี่กับน้อง และหมู่เพื่อนพ้องแห่งรั้วเทาทอง ที่ร่วมกันสั่งสมเรื่องราวสนุกสนาน ความทรงจำ และความประทับใจจนยากที่จะลืม โรงเรียนแห่งนี้เริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2482 จากโรงเรียนประชาบาลตำบลหนองมน 3 เป็นอาคารหลังเดียว ฝาใบจากขนาดเพียง 3 คูณ 20 เมตร จากนั้นก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาอีกหลายยุคหลายสมัย จนปัจจุบันเราคือโรงเรียนคุณภาพขนาดใหญ่ ที่มีอาคารเรียนมากกว่า 10 หลัง พร้อมด้วยอาคารปฏิบัติการ โรงอาหาร อาคารพลศึกษา สนามกีฬานานาประเภท และมีนักเรียนรวมทั้งสิ้นกว่า 3,500 คน เราเป็นหน่วยงานอิสระในคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งมั่นเพื่อพัฒนาความเป็นเลิศในด้านการเรียนการสอนในทุกระดับ เป็นที่ฝึกปฏิบัติงานของนิสิตคณะศึกษาศาสตร์ เป็นแหล่งอบรมและเผยแพร่ผลงานวิจัยทางการศึกษา สู่สถาบันและโรงเรียนชุมชนภายนอก เพื่อให้เกิดสังคมอุดมปัญญา นักเรียนของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญจึงโดดเด่นด้วยอัตลักษณ์ที่ได้รับการกล่าวขานว่า เก่งไอที ดีภาษา ก้าวหน้าความคิด สปิริตผู้นำ และคุณธรรมนำชีวิต เราแบ่งระดับการศึกษาเป็น 4 ระดับคือ ปฐมวัย ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีหลักสูตรการสอน2หลักสูตร คือ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษานานาชาติขั้นพื้นฐาน หรือ IEP International Education Program ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกเหนือจากโปรแกรมการเรียนปกติที่มีมาตรฐานสูงในระดับแนวหน้าแล้ว เรายังจัดให้มีโปรแกรมการศึกษาพิเศษที่เน้นความสามารถที่แตกต่าง อาทิ JIP Junior International Program โปรแกรมที่เน้นวิชาภาษาอังกฤษให้มากขึ้นในระดับประถม LIP Language Intensive Program โปรแกรมที่มีเนื้อหาเข้มข้นในการใช้ภาษาสื่อสารในระดับก้าวหน้าสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา SAM Science and Mathematics Program โปรแกรมที่เน้นหนักทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่ช่วยเพิ่มพูนความสามารถให้มากขึ้นกว่านักเรียนโปรแกรมปกติของชั้นมัธยมศึกษา ในส่วนของหลักสูตรการศึกษานานาชาติขั้นพื้นฐานหรือ IEP ริเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2543 เพื่อพัฒนามาตรฐานการศึกษาแบบสากล ยกระดับความสามารถ กระบวนการคิดและบุคลิกภาพของนักเรียนให้สูงมากขึ้น โดยใช้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนำมาสอนเป็นภาษาอังกฤษ เตรียมพร้อมเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย และเสริมสร้างบรรยากาศการเรียนแบบโรงเรียนนานาชาติ
At IEP, we only have 20 students in each class, so it's really easy for us to understand and easy to communicate with our teacher.
Every subject are taught in English except Thai subject.
We use 3 or 4 languages to communicate with our friends, like Thai, English, Chinese, or Japanese.
Learning here is so cool.
นอกจากนี้ยังมีโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน อาทิ โครงการวมว หรือโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์ที่มีศักยภาพสูงออกมาพัฒนาประเทศ ซึ่งโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญเป็นหนึ่งใน 11 โรงเรียนทั่วประเทศที่มีศักยภาพเพียงพอและได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ โครงการหลักสูตรอาเซียนและการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาเซียน เพื่อเตรียมพร้อมให้นักเรียนของเรามีความรู้และความสามารถที่รองรับการเกิดประชาคมอาเซียน ตลอดจนโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของนานาชาติและให้โอกาสนักเรียนต่างชาติได้เรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีของไทยด้วยเช่นกัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อาคารห้องสมุดของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญจึงเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เสริมสร้างจินตนาการสร้างนิสัยรักการอ่านและกระตุ้นให้นักเรียนทุกคนแสวงหาความรู้ โดยแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักคือเปล่งปัญญา ที่ใช้แสดงงานวิชาการและนิทรรศการ ปรุงปัญญาคือส่วนของห้องสมุดที่แบ่งโซนให้เห็นอย่างเด่นชัด ทั้งห้องสมุดปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ปันปัญญาคือห้องสำหรับการอบรมหรือสัมมนาความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนบุคลากรและบุคคลภายนอก นอกเหนือจากความเป็นเลิศด้านวิชาการแล้วโรงเรียนของเรายังมุ่งเน้นให้นักเรียนมีสมดุลทั้ง IQ และ EQ โดยจัดเตรียมกิจกรรมที่หลากหลายให้ได้ร่วมทำกันตลอดปี และมีชมรมอีกกว่า100ชมรมให้นักเรียนได้เพิ่มพูนทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมทั้งส่งเสริมให้รักการออกกำลังกายรักษาสุขภาพและรักในงานศิลปวัฒนธรรมไทย ทุกปีเราจะมีโล่แห่งเกียรติยศที่มอบให้กับนักเรียนผู้โดดเด่นในแต่ละด้านแบ่งเป็นโล่เรียนดี
ตั้งใจเรียนในห้องค่ะ
กลับบ้านไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน
โล่กิจกรรมเด่น
โรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ก็เข้าร่วมสม่ำเสมอให้ความร่วมมือตลอดค่ะ
ไม่เคยถูก
โล่เป็นระเบียบ
แล้วก็2คือไม่เคยไปโรงเรียนสายเลย
รวมทั้งโล่เด็กดีและเสื้อสามารถ เหล่านี้ล้วนเป็นแรงจูงใจที่กระตุ้นให้นักเรียนมุ่งมั่นทั้งเรื่องการเรียนกีฬาหรือกิจกรรมต่างๆดังจะเห็นได้จากในแต่ละปีมีนักเรียนของเราออกไปคว้ารางวัลและสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองให้กับโรงเรียนจังหวัดและประเทศไทยเป็นจำนวนไม่น้อย ครูและนักเรียนของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญเข้าใจดีถึงการเป็นบริบทหนึ่งในสังคมเราจึงให้ความร่วมมือและเข้าร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอด
อยากเป็นเภสัชค่ะ
วิศวกรครับ
อักษรศาสตร์จุฬาค่ะ
วิศวะจุฬาครับ
อยากเรียนหมอค่ะ
หมอที่เชียงใหม่ครับ วิศวการจัดการครับ
ทันตจุฬาครับ
ทุกปีคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยบูรพาจะให้โควต้าพิเศษเพื่อรับนักเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญเข้าศึกษาต่อนับร้อยที่นั่งนอกจากนี้นักเรียนของเรายังสามารถเข้าไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศได้อีกด้วย เราภูมิใจที่นักเรียนของเราสามารถสำเร็จการศึกษาและเข้าศึกษาต่อได้เกือบ 100% วันนี้โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นโรงเรียนในฝันของนักเรียนทั่วภาคตะวันออกและเป็นสถาบันชั้นนำในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นเลิศ โดดเด่นในการผลิตนักเรียนให้มีอัตลักษณ์และพัฒนานักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านปัญญาและจิตใจ ตราบใดที่เกลียวคลื่นยังคงพัดเข้าสู่ชายฝั่งหาดบางแสน เราก็ยังคงมุ่งมั่นสร้างเยาวชนที่ดีเช่นนี้ ให้กับสังคมไทยตลอดไป และตลอดระยะเวลา 60 ปีของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ เราผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกมารับใช้สังคมและประเทศชาติมาแล้วมากมาย โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งคณาจารย์ นักการ เจ้าหน้าที่ สมาคมศิษย์เก่า ผู้ปกครอง และตัวนักเรียนเอง ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับนักเรียนของเรา นั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนรั้วเทาทองแห่งนี้